เรามาดูราคาทองคำล่าสุดกันนะครับ ราคาทองวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 12 พฤศจิกายน 2563 มาดูกันนะครับว่าราคาทองในช่วงนี้จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดูราคาทองวันนี้ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤศจิกายน 2563 กันนะครับ โดยราคาทองประกาศครั้งที่ 1 ของวัน ซึ่งเป็นการประกาศเมื่อเวลา 9:27 น.โดยราคาทองเปิดตัวมาวันนี้ก็ปรับตัวลดลงไปทันทีที่ 150 บาทจากเมื่อวานนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าราคาทองในช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มไปทางทิศทางขาลงนะครับ เพราะว่ามีปัจจัยจากเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่มีความชัดเจน แต่ว่าราคาทองในช่วงนี้จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ทราบว่าจะลดลงไปมากน้อยขนาดไหน แต่ว่าคงจะเป็นการปรับตัวลดลงไปในช่วงสั้นๆนะครับ แล้วราคาน่าจะกลับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำให้ใครๆหลายๆคนนะครับ สามารถที่จะซื้อราคาทองในราคาที่ถูกได้นะครับ เราต้องจับตาดูไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นมาดูราคาทองคำแท่ง 96.5% กันก่อนเลยนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ 26,700 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 26,800 บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% กันต่อนะครับ โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ 1,730 บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ 26,226 บาท 80 สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ 27,300 บาทนะครับ เราขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ 3,413 บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 3,913 บาท ราคาทอง 1 สลึง ราคาจะอยู่ที่ 6,825 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 7,325 บาท ราคาทอง 2 สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์ ราคาจะอยู่ที่ 13,650 บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 14,150 บาท ราคาทอง 1 บาท ราคาจะอยู่ที่ 27,300 บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 27,800 บาท เรามาปิดท้ายกันที่ราคาทอง 2 บาทนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 54,600 บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 55,100 บาทนะครับ ซึ่งค่ากำเนิดเฉลี่ยดังกล่าว เราคิดคร่าวๆอยู่ที่ 500 บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะมีเรทค่ากำเนิดที่คิดไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งบางร้านอาจจะคิดน้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ 500 บาทก็อาจเป็นได้นะครับ ซึ่งทางที่ดีก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทองร้านไหนก็ตามนะครับ เราต้องสอบถามทางร้านก่อนว่าทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้นไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ